สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ชื่อช่องว่า Lady Family ค่ะ เย่เอ้ย <laughs> ผิดอีกแล้ว ชื่อช่องว่า เอ่อ มิวที่แปลว่านมนะคะ เออ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า หอคอยการ์ตูนนะคะ แต่มันไม่มีการ์ตูนแต่ว่า การ์ตูนมีจริง เห็นไหม ก็จะมีเป็น อ่า คิตตี้ มาเมโลดี้ คุโรมิ แล้วก็อะไรอ่ะ คุโรมะเหรอ ไม่รู้อ่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ เรากลายเป็นคิตตี้งั้นเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะขึ้นนะคะ ทางกระโดด เครียดแล้ว โอเคค่ะ เอ้ย คำแนะนำนะคะ ดูแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ขออนุญาตใช้การโกงนิดหน่อยนะคะ โอ้ยอีกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค อะไรเนี่ย โอเค โอ้ย ก็นี่แหละการโกง ดีซ้ำนะคะ คือมันไม่ต้องกระโดดเลยมากเลย โอเค นี่ถ้าตัวขนาดนี้ไปจ่าย Robux จะทำอะไรนี่ โอ้ my god amazing โอเคทุกคน ไว้ โอเค กระโดดสูงขนาดนี้ก็แอบเสียวๆอยู่นะทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่เสียวเลย อะไรกันเนี่ย โอ้ my god อ่าหอคอยคิตตี้นะครับ save แล้วนะครับผม save แล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่ายังไม่ save อีก ตกใจอยู่เนาะ อันนี้ก็ตกใจอยู่เช่นกัน โอ้ my god เสียวแต่ก็ต้องเล่นนะคะ เสียวครับผม ใช้สถิติแล้วนะคะ <laughs> คือเราไม่ต้องข้าม <gasps> เอ้ย อะไรอ่ะ อุตส่าห์ข้ามไป สะเยอะเลยอีดอกทอง กูกล้ารอไปเถอะมึง เชี่ยอะไรเนี่ย ไม่ก็คลิปนี้คือคำหยาบแบบ ไม่เกรงใจใครเลยนะทุกคนไหนนะสมาเห็นโมตาดีชตีอาดีซูโต๊ด โอ้ my เฮีย อาฮะไอเฮียระดุย ชิบหาย เนี่ยตกอีกเดะ Oh my god เฮ้ย ขี้โกงได้ว่ะครั้งเนี้ย กระโดด ชิป แล้วก็กระโดดนะคะ อุ๊ยไม่กอดกระโดดยากเกิน นั่น โอ้ย มันทุกทีเอาจริงแล้ว โอเคทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอน้องคิตตี้ตัวนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ